Taste and see.
แน่นอนว่าพระคัมภีร์ต่อต้านเรื่องความโลภ แต่หลายคนอาจจะบอกว่าฉันไม่ได้โลภ ฉันแค่อยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อะไรคือความแตกต่างระหว่างความโลภกับความต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้เราจะมา Unbox ด้วยกันนะครับ
Taste and see. Taste.
ความโลภคือการไม่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่และอยากจะได้มากขึ้น เป็นความอยากได้จนไม่รู้จักพอ พระเยซูเตือนบอกว่าระวังให้ดี จงหลีกเลี่ยงจากความโลภทุกอย่าง เพราะว่าชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีทรัพย์สมบัติมากมาย แล้วถ้าเราอยากจะมีสิ่งของมากขึ้น เพียงเพราะว่าเราต้องการอยากจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อยากจะดูแลครอบครัวให้ได้มากขึ้น หรืออยากจะไม่เป็นภาระกับคนอื่น แบบนี้มันมีโอกาสเข้าข่ายความโลภหรือเปล่า มันดูเหมือนเป็นเส้นบางๆใช่ไหมครับ บางคนบอกว่าก็ดูที่แรงจูงใจของเราไงครับ ถ้าแรงจูงใจของเราเนี่ย เพื่อเติมเต็มความต้องการที่ไม่รู้จักพอของตัวเอง อันนั้นคือความโลภ แต่ถ้าแรงจูงใจของเราทำเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า เพื่อตอบสนองความจำเป็นพื้นฐานของเรา แล้วก็รับใช้ผู้อื่น แบบนั้นมันเป็นแรงปรารถนาที่ชอบธรรม แต่ก็ไม่ง่ายเลยครับที่เราจะมองเห็นแรงจูงใจได้ชัดขนาดนี้ ผมมีสามคำถามที่จะช่วยทำให้เราได้ตรวจสอบแรงจูงใจของเรา ว่ามีความโลภที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของเราหรือเปล่า คำถามแรก เรามักเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นอยู่เสมอหรือไม่ ความอยากได้บางสิ่งบางอย่างมันเป็นเพียงเพราะว่าเห็นคนอื่นมีแล้วเราไม่มี อันนี้มันเป็นสัญญาณเตือนของความโลภครับ หรือว่าถ้าเราต้องการมีให้ได้เท่ากับคนอื่น หรือมีให้ได้เหนือกว่าคนอื่น นั่นก็เช่นเดียวกันเป็นสัญญาณของความโลภ เปาโลเตือนว่าการเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาด เพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราถามใจเราตรงๆครับว่า เราต้องการสิ่งนั้นเพราะมันมีคุณค่าจริงๆ หรือเป็นเพราะว่าเราอยากได้เหมือนที่คนอื่นมี คำถามที่สองครับ เรารู้สึกอย่างไรครับ ถ้าไม่ได้ในสิ่งที่เราปรารถนา เราอาจจะรู้สึกโกรธ เราอาจจะรู้สึกผิดหวัง เราอาจจะรู้สึกไร้ค่า แล้วก็หมดความหมาย ถ้าเรารู้สึกแบบนั้น นั่นคืออันตรายมากๆเลยที่กำลังเตือนว่าเรากำลังให้สิ่งเหล่านั้นเป็นรูปเคารพในชีวิตของเราอยู่ การไม่ได้ มันอาจจะทำให้เราผิดหวังได้บ้าง แต่เราจำเป็นจะต้องมีสันติสุข และรู้สึกพึงพอใจในพระเจ้า และเชื่อว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีกว่าสำหรับเราในอนาคต เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้พระเจ้าบอกว่าไม่ เรายังสามารถตอบสนองด้วยความชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่หรือเปล่า คำถามที่สาม คุณมีความสุขเมื่อให้หรือเมื่อได้รับมากกว่ากัน พระเยซูตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้เกิดความสุขยิ่งกว่าการรับ การที่เรารู้สึกยากลำบากเมื่อต้อง ให้ออกไปเนี่ยมันบ่งชี้ให้ถึงความโลภที่อาจจะซ่อนอยู่ในชีวิตของเรา หากเมื่อเรามีความสุขในการที่เราได้ให้ออกไปเนี่ยมันเป็นตัวบอกว่าหัวใจของเราเป็นอิสระจากความโลภเราเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆเนี่ยในฐานะที่เป็นเครื่องมือในการที่จะเป็นพระพรต่อผู้อื่น หรือเป็นเพียงแค่สิ่งที่เราสะสมไว้เพื่อตัวเราเองเท่านั้น มีคำกล่าวไว้ที่ น่าสนใจมากบอกว่าปัญหาของคนเนี่ยมันไม่ใช่การที่ เราครอบครองทรัพย์สมบัติ แต่คือการที่ทรัพย์สมบัตินั้นครอบครองชีวิตของเรา ความโลภเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์สมบัตินั้นมีจำนวนมากหรือน้อย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะว่าร่ำรวย หรือว่าขาดแคลน แต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะครับที่เราจะให้ความสำคัญกับพระเจ้าในฐานะผู้จัดเตรียม ไม่ใช่ วางใจในสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเรา อยากให้เราได้ใช้คำถามเหล่านี้ในการได้ตรวจสอบหัวใจของเรา ว่าเราอยู่ตรงไหนของเส้นบางๆระหว่างความโลภกับความต้องการที่เราจะมี เพื่อใช้ชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับ